ทุกคนครับ รหัส Roblox ที่ทุกคนคุ้นที่ทุกคนคุ้นเคยน่ะ มันได้หายจากลาพวกเราไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เพื่อนรู้ไหมรหัสเก่าอันนั้นผมหายไปไหน ซึ่งมันโดนแฮ็กฮะ แล้วทีนี้ผมได้รหัสใหม่มาซึ่งเพื่อนผมอะเอาให้แล้วมันไม่เอาตันแล้วด้วย แต่ว่า เออผม ทีนี้ผมไปกินผล dark เพื่อจะทำผล dark ตื่นใช่ไหมฮะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่ารหัสใหม่ผมเป็นยังไง คือเพื่อนเอาให้ผมใหม่เลยอะชื่อว่าลิปดากอนนะฮะลิปก็จะเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็ underscore dragon dragon เนี่ยเออตัวดีจะเป็นตัวใหญ่นะคะใครอยาก add ก็ add มาเลย นี่ฮะ ชื่อเซิร์ฟไม่ใช่ดิชื่อผมลิปดากอนตรงนี้เลยใครจะ add ก็ add นะฮะค่าหัวโจรสลัดน่าจะเยอะ นี่นะคะผล dark มันก็อีก dark โคนะฮะผมฟาร์มมาแล้วกีตาร์บุ๊กก็ยังไม่ครบ แล้วก็โอเด้งเผ่า วี สี่ นะฮะ เผ่า วี สี่ จะเป็นเกียร์หนึ่ง แล้วก็แบบนี้ โอ้ว้าวว้าวว้าวเกือบลืมไปตัวเองเป็นเผ่าเงือก เดี๋ยว stat เนี่ยผมเพิ่งไปรีมานะฮะ เป็นอย่างนี้ ไม่รู้ไปอัพดาบตอนไหน เผ่าเผ่า วี สาม กับเผ่า วี สี่ นะฮะ โคตรเจ๋งเลย เป็นเกียร์หนึ่ง นี่แหละ หมัดก๊อตก็ครบนะฮะ มีผู้เล่นใหม่ฟาร์มอยู่ด้วย เดี๋ยวผมให้ดูของในกระเป๋าเลย ผลถาวรไม่มีนะคะ รหัสนี้ อันนี้ครบนะฮะ อันนี้ก็ครบ อันนี้แค่ skill เดียว อันนี้ก็ครบนะฮะ อันนี้ก็ครบนะฮะ เอ้ย หรือว่ายังไม่ครบวะ น่าจะยัง อันนี้ก็ครบแล้วนะคะ ในของก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ส่วนผล ส่วนผลน่ะเหรอ ผลมีแต่ผลกากๆนะฮะ ไม่ค่อยมีผลดีๆเท่าไหร่ อ่ะ